โอ้เล่นน้ำตัวนี้
เนาะแม่เนาะสวัสดีฮอด ตามหาพระเวสสันดร ผลกระแรง ไก่กระตายห้าหมูกระตายก็เลยต้องตามหาพระเวสสันดรเพราะว่ามันเป็นหยังขึ้นแรงแต่ว่า บัดนี้เฮามาฮอดเขาวงกตแล้ว ใส่เนาะวันนี้เนาะ ฮอดเขาวงกตแล้วเขาต้องตามหาพระเวสสันดรกับแม่นางมัทรีเพราะว่าได้ยินข่าวจากกัณหาชาลีมัทรี อยู่ใส่เนาะได้ยินเสียงออกมา เอาวันนี้เฮามาฮอดนี่แล้ว ก็เดี๋ยวนี้ เวสสันดรเดี๋ยวนี้พญาสนใจเด้อ อยู่ใส่เนาะออกมาเด้อ เอิ้นซอยกันแน่ เอา วันนี้อ่า วันนี้ชาวเมืองสีพี่โดย มาแล้ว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  เอามาแล้วหาหม่องให้เพิ่นนั่งเด้อ หาหม่องน้ำให้เพิ่นนั่งนั่งประทับนะให้พระเวสสันดรกับนางมัทรีประทับอยู่หั่นล่ะนั่นล่ะตั้งเก้าอี้สีแดงๆเฮานั่นล่ะ เออเอายับมาทางหน้าจักหน่อยอันซุมประชาชนเฮาเมืองสีพี่ อันบริวารไทบ้านเฮายับออกมาจักหน่อย เอาหาน้ำหาท่าเพิ่นกินนั่นล่ะเพิ่นมาเราก็เลย จังได๋ล่ะเอาน้ำไปให้ เอาเอา เอา
พาหมู่ยับ
เอามากัดไก่เพิ่นเอาเอา เอา มามามา นั่นล่ะ
ทรงย้านพระเด้ล่ะเนาะ
เออนั่งหันละเออนั่นถึงแล้วนั่งกันถึงละ เอาขันเชือกยี่เสือละ เอาเอาเอาขันไปตั้งให้นะ
พระฉีดยาแล้วเด้
ขันตั้งข้างหน้านะ เออ ห่วย เนาะนี่แล้วว่าไอ้เวสสันดรยุติ
สร้างจังได๋ยังเป็นจังซั่น
เอาอันปกติปีกายเฮาก็ลัดขั้นตอนไปหน่อยนึง บัดนี้ เฮาตกลงว่าสิเมื่อแล้วเฮาสิฟังเทศน์ ฟังเทศน์แล้วค่อยสิเอาขันเชิญให้ นางมัตซี บัดนั้นค่อยชโยพร้อมกันเด้อ หลังจากฟังเทศน์แล้ว เฮาค่อยเอาขันเชิญให้พระนางมัตซีแล้วค่อยชโยพร้อมกันสามเทื่อเฮาค่อยออกเดินทางกลับบ้าน เอาบัดนี้ยังแซวได้อเพิ่นสิลืมเด้อ อาสิเริ่มแล้วเด้อบัดนี้เด้อ เนาะอันแต่ว่าให้เฮ็ดปิดให้เพิ่นเฮ็ดสามปีคู่นี่สามปีพอดีเลย สามปี ให้ให้ แม่ให้ พ่อก็คือแม่ก็คือไปแล้วสามปีคนละ แม่นนะ
โอ้เอาเอาจังซั่นก็บ่เป็นหยัง
เอาเอาเสียเอาได้บัตรแล้วสิลืมได้ไปแล้ว บัดนี้ชาวเมืองสีพี่โดยการนำของพระยาสมชัยกล่าวก่อน ผู้เชิญชายฝ่ายชายกับมากล่าวว่า นับแต่ราชาเจ้าเหนือหัวพญาเวทพาเข้าเขตป่ากวงชาวบ้านกะงวมเหงา ห้วยงัวพร้อมปลายเขาทุกหมู่ไก่พร้อมกินห้ำหน่อยบ่หลาย พอเขาทุกข์ยากหายให้หำเฮหาแสนอาลัยนำพระองค์อยู่จงขึ้นจนแจง ตั้งฝนกะแรงเมฆากะแปนเป้า ขอให้พระเวสสันดรก็เลยกล่าวต่อชาวเมืองไปว่า เฮามันคนถอยหายศาสตร์สัวอาปีเศร้าสีพี่ผ้ากันสั่งตัวเมืองเบิดทวน ต่างก็ล้วนเอิ่นว่าจังให้ มีแนวใดกะทอท่านให้คนเบิดเกียง จนพักข้างแห่งบ่มีเงินข้างไทย พระเวทคนถอยหายหมู่เจ้าเสี่ยวไปไว้เฮ็ดอีหยัง เมื่อสาเฮาบ่เมื่อดอก ทางผู้เชิญฝ่ายยิ่งก็เลยว่า ผู้ขานกบาทไทยองค์เอกหน้าโถ ขอยะโกท่าหุ่นเกียรติพุ่นให้ฝูงขา ข้าผู้น้อยคนทึบปัญญาอุปมาคือคุ้ยแล้วแต่ไผสิดึงทืน สิไปทางใต้ทางเหนือก็แล้วแต่ คันบ่ไปแท้แท้ผัดเอาแส่ใส่หลัง ขอพระองค์จงตั้งจิตโผดกุณา เมื่อพระลาตุ่มไพเมืองให้หายห่อนแน่ทอนพาเอ้ย ทางนางมัทรีก็เลยกล่าวต่อผู้มาเชิญว่า อย่ามากวนเฮาถอนเฮาทั้งสองมันคนถอย คน อย่ามากวนเฮาถอนเฮาทั้งสองมันคนถอยพวกไผ่น้อยสั่งข่อยบ่อยากเห็น เฮาเคยขออยู่แล้วก็ยังไล่เฮาหนี เฮาบ่มีแนวดีจึงได้หนีมาอยู่พี่ คันเฮาหนีมาแล้วก็ตามเฮามาอีกคันไล่หนีจากนี้สิไปลี้อยู่ไส คันตัวเฮาเมื่อแล้วสั่งเฮาก็ไล่อีกข่อยบ่กลับบ้านแล้วแนวหมู่เจ้าไล่ข่อยหนี เมื่อสาข่อยบ่เชื่อหมู่เจ้าดอก บ่เมื่อนำดอก หรือพระเวทเพิ่นสิเมื่อก็เมื่อสาข่อยสิตายอยู่ป่าผู้เดียวดอก ทางผู้เชิญฝ่ายชายก็เลยกล่าวต่อพระเวสสันดร ต่อนางมัทรีไปอีกว่า ฝูงขาเนาะ อยู่ในไผ่กวงปวงสัตว์เสือเสือสางสางใหญ่ ยุ่งและหินสิกินเจ้าอยู่ไผ่ พระบาทไทยสิทนเวทนาทุกข์ฝูงข้าอกในใจคิดนำพระองค์เจ้า กับทั้งเหนือหัวเจ้าองค์สนชัยพระเจ้าปูบุษดีญาเจ้ามาพร้อมเหียกเซิน ท่านสองพระองค์บ่เห็นจะนาก็ให้เห็นแต่ตาสองหน่วยเห็นแต่ปูญาเจ้ามาเฝ้าแนวขอแนทอนพระเอ้ยขอเชิญขน้อย พระเวสสันดรก็เลยกล่าวต่อผู้มาเชิญฝ่ายหญิงฝ่ายชายว่า พวกหมู่เจ้าเว้าว่าว่อนขอมีแต่ทางเดียวดายเหนียวขอกี้แก้ว แต่ว่าปูญาแล้วคำเดียวก็บ่ปากขั้นคอยรับปากเจ้าเมื่อแล้วก็ไล่หนี ขั้นไล่หนีจากนี้คอยสิไปลี้อยู่ใส ขั้นตัวเฮาเมื่อแล้วสั่งเฮาก็ไล่อีก คอยบ่กลับบ้านแล้วแนวหมู่เจ้าไล่คอยหนี เมื่อสาเฮาบ่เมื่อนำดอกหรือนางมัทรีสิเมื่อนำเพิ่นก็เมื่อสาเฮาสิอยู่เขาวงกตผู้เดียวดอก เหนือหัวเจ้าองค์สนชัยพระเจ้าปูได้ยินพระเวทเว้าจังสันใจสะท้านหวั่นไหว ใจหนึ่งนั้นคิดว่าเจ้าสันดอนพญาเวทสิหาเหตุกล่าวอ้างหาเรื่องบ่อยากมี ใจหนึ่งคิดห่วงบ้านเมืองใหญ่สีพี่คันพระเวทยังสิหนีบอกกล่าวขึ้นเมื่อบาน เมืองหลวงกวงเบิดพญาสืบต่อโตเองเป็นผู้เฒ่าข้องบ้านกะบ่ไหว พระจึงได้เปิดโอดว่าจา ว่าลูกชายคนดีให้ตาวขึ้นเมื่อบาน เมื่อสืบสร้างเป็นพญาแทนพอพอนี้เฒ่าแก่แล้วเมื่อบานกะบ่ไหว เมื่อนอลูกนอ เมื่อเมืองเฮา พระเวทเจ้าได้ฟังพอไขขานปานดังมีน้ำต่ำทิ่มแท่งอกเจ้า คิดเห็นความกกเข่าองค์สนใจพญาพอขับไล่หนีจากบ้านอายหมู่ประชา ขับหนีออกจากบ้านอายหมู่ประชาเลยปากกล่าวจานจาต่อองค์สนชัยสมเด็จพระบิดาให้ค่อยฟังทางนี้ ข้าวเมื่อเจ้าขับข่อยหนีเมืองไปอยู่ป่าสั่งบ่คิดแน่ว่าข่อยสิไปสนเฮียนไผ ข่อยอยู่ในไผ่ขวางก็อยู่ดีบ่มีหอน หรือว่านงนางลามัดซี่สิกับเต้ากลับไปนำหมู่เจ้าเชิญท่อนข่อยบ่เมื่อ เมื่อ